ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียง New Novel นิยายสนุกจากเรื่องแม่ครัวยอดเซียน ตอนที่ 9 สาวน้อยจอมพลัง พลังเซียนของหลิวหลีไหลเวียนซ้ำไปซ้ำมา จนสุดท้ายกระดูกทุกชิ้นและเนื้อเยื่อทุกส่วนล้วนถูกพลังเซียนหล่อเลี้ยง แล้วนางก็เป็นราวกับพลังเซียนร่างมนุษย์ดีที่ได้อานิสงส์จากระฆังน้อยมีเช่นนั้นหลิวหลีคงกลายเป็นพระถังซัมจั๋งที่เนื้อหอมน่ากินในตำนานไปแล้ว เมื่อหลิวหลีลืมตาขึ้นมานางจะด่าเจ้างูตัวแดงตัวนั้นก่อนสักยก ทำเอานางเกือบตาย หลังจากนั้นจึงดูพลังบำเพ็ญเพียรของตนเอง ฝึกลมปราณจนไปถึงขั้นที่ 8 แล้ว จึงค่อนข้างจะพอใจหลิวหลีได้รับอิทธิพลมาจากพวกนิยายนางรู้สึกว่าพลังบำเพ็ญเพียรที่ข้ามขั้นอย่างรวดเร็วจะไม่มั่นคง ถือเป็นพลังที่เปราะบางและไม่มีอานุภาพสังหาร ดังนั้นการโคจรพลังเซียนซ้ำไปซ้ำมาเป็นการทำให้พลังมั่นคง ยั่งยืนและมีพลังสังหารตนเองควรจะคิดเรื่องฝึกวิชาสักหน่อย มิเช่นนั้นวันข้างหน้าคงจะมีแต่พลังบำเพ็ญเพียร แต่ไม่มีวิชาป้องกันตัว นี่จะเท่ากับว่ามีเพียงความสามารถด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นหรอกหรือคิดถึงตรงนี้หลิวหลีพบว่านางหิวแล้วหิวขนาดที่กินวัวได้ทั้งตัวแต่ไม่ได้สำรวจสภาพรอบตัวแม้แต่น้อย หลิวหลีลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้าครัว นางอยากทำของอร่อยมาชดเชยให้ตนเอง พวกเสวียนหัวเห็นสิทธิ์มองข้ามตนเอง วิ่งโร่เข้าไปในห้องเล็กๆการมีตัวตนของพวกเขาช่างต่ำต้อยนัก ท่านอาจารย์เขตแดนปราการแก้วของท่านยังไม่สลายไปจืออินกล่าวเตือนเพราะเมื่อครู่กลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของอาจารย์อา เทียนเย่าสร้างเขตแดนปราการแก้ว ดูเหมือนว่าอาจารย์อาไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา เทียนเย่ากระแอมอย่างกระอักกระอ่วนใจ จากนั้นก็เก็บเขตแดนเข้าไป พอได้ยินเสียงร้องโหยหวนของหลิวหลี หลายคนก็หายตัวไปนางเป็นอะไรอีกละ หลิวหลีมองไปยังหม้อใบเล็กที่แตกละเอียด เพราะเหตุใดกันทำไมหม้อที่นางคุ้นเคยใช้ปรุงอาหารมาหลายเดือนจู่ๆถึงเปราะบางเช่นนี้ คิดดูแล้วอาจเป็นเพราะสาเหตุอื่น หลิวหลีหยิบตะหลิวขึ้นมาก็พบว่าตัวนางบีบหัก หักแล้วเหรอ หลิวหลีมองสองมืออย่างเหลือเชื่อ จบเห่แล้วนางกลายเป็นสาวทรงพลังไปแล้วสาวน้อยทรงพลังนางไม่ได้อยากจะมาสายนี้หรอกนะ ดังนั้นจึงกรีดร้องโหยหวนขึ้นมา มีคนเข้ามาสองสามคนมองหลัวหลีที่กำลังจับตะหลิวหักคามือ หลิวหลีเห็นว่ามีคนมาจึงพุ่งเข้าไปในอ้อมแขนของจืออินที่อยู่ด้านหลังราวกับประทัดน้อย พูดเสียจนจืออินอยากเข้าฌานไม่ต้องออกมาอีกเลย ศิษย์พี่ข้าทำหม้อใบเล็กและตะหลิวที่ท่านให้แตกแล้ว ข้ายังไม่ทันได้ออกแรงเลยนะ หลิวหลีอธิบายอย่างตั้งใจพลางร้องห่มร้องไห้ พวกเทียนเย่ามองจืออินและสาวน้อยน่ารักในอ้อมแขนเขา เสวียนหัวกระตุกยิ้มที่มุมปากศิษย์เอ๋ย นี่เจ้าเพิกเฉยต่ออาจารย์เช่นนี้เลยหรือ อะแฮ่ม เขาแกล้งกระแอมเสียงอย่างเย็นชาสองสามที หลิวหลีถึงรู้ว่ามีคนอื่นอยู่ด้วย นางหน้าแดงขึ้นมาเหตุใดจึงมีคนอื่นอยู่ด้วยเล่า หน้าขายหน้าเสียจริง คารวะศิษย์พี่ทุกท่านเอ๊ะ ท่านอาจารย์ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร หลิวหลีกล่าวทักทายจากนั้นก็พบว่าอาจารย์สองสามคนที่ตนเองเคยเจอหน้ามาก่อนก็อยู่ที่นี่ด้วย ศิษย์พี่จืออินได้รู้ความจริงเรื่องที่ตนมีสถานะเป็นศิษย์หลานแล้ว จึงเกิดอาการใจฝ่อขึ้นมาอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ศิษย์เอ๋ยเจ้านี่ช่างสร้างปรากฏการณ์สะเทือนเลื่อนลั่นเสียจริง เสวียนหัวมองไปยังดวงตาที่หวาดกลัวของศิษย์ยังรู้จักใจฝ่อด้วยหรือ อาจารย์ข้ายังไม่ได้ทำสิ่งใดเลยนะ หลิวหลีที่ไม่รู้ตัวว่าตนเองได้สร้างปรากฏการณ์สะเทือนฟ้าดินเลยสักนิด หลิวหลีมองบุคคลสำคัญรอบตัวด้วยสายตางุนงง จริงด้วย วันนี้มันวันอะไรกันเหตุใดเหล่าอาจารย์จึงมารวมตัวกันที่หอโอสถ แถมยังมาปรากฏตัวในที่พักของนางอีก หรือว่ามาเดินเล่นจนมาถึงที่นี่ ใช่สิเจ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่บรรลุช่วงแล้ว ไม่ระวังไปดูดเอาพลังเซียนของหอโอสถไปมากกว่าครึ่ง เทียนย่อมองดูหอโอสถที่พลังเซียนเบาบางลงไป ศิษย์น้องเจ้าไม่รู้สึกผิดหรือ จนก่อเรื่องใหญ่โตเช่นนี้คิดไม่ถึงว่าจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรทำให้พวกคนแก่อย่างเราเรามันเกินจะรับไหว คิดว่าพวกเรามาเดินเล่นจริงหรือ ท่านอาจารย์ข้าเป็นคนทำจริงๆหรือเจ้าคะ สีหน้าหลิวหลีอึ้งไปเล็กน้อยเด็กสาวผู้น่ารักบอบบางจะทำสิ่งที่โหดร้ายเช่นนั้นออกมาได้อย่างไรกัน แต่ก็ได้ว่าตนเองกลายเป็นสาวน้อยจอมพลังและน่าจะโน้มไปทางสาวน้อยคิงคองบึกบึนอีกต่างหาก ท่านอาจารย์ศิษย์ป่วยแล้ว หลิวหลีกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว หลิวหลียิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บปวดเหตุใดตนจึงกลายเป็นสาวน้อยจอมพลังไปได้นะ โลกนี้ช่างไร้ซึ่งความเมตตา ศิษย์เอ๋ยเจ้าลองกำหมัดต่อยกำแพงฝั่งตรงข้ามโดยไม่ใช้พลังเซียนดูสิ เสวียนหัวคิดครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นมา หลิวหลีพยักหน้ารับพลันหายใจเข้าลึกๆจากนั้นก็เหวี่ยงหมัดไปที่กำแพง เสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นกำแพงพังทลายลงมา จุดที่หมัดสัมผัสโดยตรงกลายเป็นผุยผง หลิวหลีอึ้งเหมือนมีลมพัดตีผ่านหน้าของนางไป เจ้ารู้สึกเช่นไร เสวียนหัวเอ่ยถาม สบายมากเจ้าค่ะ หลิวหลีคิดถึงความรู้สึกเมื่อครู่จากนั้นจึงเอ่ยตอบ เสวียนหัวขมวดคิ้วเกิดสิ่งใดขึ้นกับศิษย์ตัวน้อยของเขากันแน่ เทียนหลิงจือคิดอยู่สักพักจึงนำกระบี่หนักเล่มหนึ่งส่งให้นาง ศิษย์น้องเจ้าลองยกขึ้นดู หลิวหลีรับกระบี่หนักเล่มนั้นมา ถือด้วยมือข้างเดียวไม่ค่อยถนัดนักจึงถือด้วยมือทั้งสองข้าง เป็นเช่นไรบ้าง น้ำหนักพอได้แต่มันยาวเหลือเกิน หลิวหลีสรุป มองดูสาวน้อยจอมพลังตรงหน้าที่ถือกระบี่อันใหญ่ไม่สมตัว มันยาวเกินไปจริงๆ นี่คือกระบี่หนักที่ทำมาจากเหล็กกล้าน้ำหนัก 300 กิโลกรัมอาจารย์อาศิษย์น้องสามารถฝึกวิชากระบี่ได้ นางจะกลายเป็นนักดาบที่ยอดเยี่ยม เทียนหลิงจือพูดด้วยดวงตาเป็นประกาย ช่างมีพรสวรรค์โดดเด่นนักสภาพร่างกายที่แข็งแรงนี้ทนทานต่อการรับรุกโจมตีและบำเพ็ญเพียรแย่แล้ว ทำไมต้องมาแย่งเข้าหอกระบี่กับอาจารย์อาด้วย หลิวหลีเหตุใดเจ้าจึงกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้ เสียงของโจอีดังขึ้นหลังจากผู้อาวุโสหลายท่านออกไปแล้ว ก็มีอยู่หลายคนที่ไม่กล้าออกไปตามอำเภอใจ จนหลิวหลีต่อยกำแพงถล่มยกกระบี่หนักโจอีจึงถามอย่างอดไม่ได้ รูปปั้นแกะสลักของหลิวหลีแตกกระจายเป็นเสี่ยงเสี่ยงเหตุใดเพื่อนของนางจึงได้เห็นสภาพสาวน้อยจอมพลังแสนประหลาดของนาง จะว่าไปพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร อาจารย์ไม่ควรจะจัดการสถานการณ์ให้เรียบร้อยก่อนหรือไง หลิวหลีตำหนิอาจารย์ขึ้นมา พวกเจ้ากลับกันไปก่อนเถอะโจอี โจมั่วพวกเจ้ากลับไปเก็บของแล้วเปลี่ยนเข็มกลัดเป็นศิษย์ในสำนักเสีย โจซานพวกเจ้าไปจัดการเรื่องภารกิจสองส่วน ข้าจะรอจนพวกเจ้าบรรลุช่วงพื้นฐาน แล้วพวกข้าจะเลือกรับไว้เป็นศิษย์ใต้นาม เทียนเย่ากล่าวพี่น้องสกุลโจใช้ได้ทีเดียวซื้อใจพวกเขาใช้ได้ทีเดียว ขอบคุณท่านเจ้าหอขอรับ พวกโจซานตอบอย่างดีใจถือเป็นข่าวดีเข้ามาอีกเรื่องจริงๆหลังจากนั้นคนไม่น้อยที่รับรู้ข่าวนี้เข้าก็อยากเจอกับสาวน้อยผู้ทรงพลังตามคำร่ำลือ อย่างไรเสียหลิวหลีได้เข้าสู่ช่วงเวลาการฝึกฝนอันแสนหฤโหดแล้วและไม่ปรากฏตัวในสำนักเลย และแน่นอนว่าหลังจากข่าวนี้ลือไปถึงหูคนนอกสำนักอย่างหลิงจูที่กำลังทุกข์ทนจนเป็นบ้าเมื่อรู้แล้วก็ยิ่งทำให้นางใจสลาย ขอรับท่านเจ้าหอ พวกโจซานเอ่ยตอบโจอีและโจมั่วที่อยากจะพูดอะไรกับหลิวหลีสักหน่อยก็ถูกโจซานและโจอู่ลากออกไป โจอีคิดว่าถึงอย่างไรก็ต้องเจอกันบ่อยจึงวางใจและออกไปกับพี่สาวและพี่ชาย ศิษย์เอ๋ยสถานการณ์ของเจ้าค่อนข้างพิเศษ เจ้ากลับไปที่หอกับข้า ข้าจะวินิจฉัยดูสักหน่อย เสวียนหัวพูดพลางทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ท่านอาจารย์ใช้คำว่า วินิจฉัย กับศิษย์รักของท่านได้อย่างไรกัน คำนี้มันดีแล้วหรือนางไม่ใช่หนูทดลองสักหน่อย เสวียนหัวปล่อยโอกาสให้นางวิจารณ์ในใจ หลังจากนั้นจึงพาหลิวหลีจากไปด้วยท่าทีสง่างาม และทิ้งพวกเสวียนอวี่ที่พูดไม่ออกไว้ อะแฮ่มภายในสำนักยังมีงานต้องสะสางข้ากลับไปก่อน เสวียนอวี่ได้สติขึ้นมา หากไม่แยกย้ายตามไปจะรอให้ถูกเชือดก่อนหรือไงพอพูดจบก็หายตัวไปทันที ลูกศิษย์คนใหม่ของข้ากำลังรอข้าสอนกระบวนท่ากระบี่อยู่ เทียนเย่าข้าขอตัวก่อน ช่างน่าขันเทียนเย่าผู้นี้ขึ้นชื่อเรื่องขูดรีด จะรอให้ขูดถึงผิวชั้นในหรือไรเล่า คนที่เหลืออยู่ก็ล้วนแต่หาข้ออ้างเพื่อปลีกตัวหนี ช่างน่าขันนักไม่รีบหนีแล้วจะรอให้ถูกเอาเปรียบหรือไง ไม่เห็นหรือตัวต้นเรื่องเพ่นหนีไปแล้ว เทียนเย่ามองแต่ละคนที่หาเหตุผลปลีกตัวกลับ มองพลังเซียนอันเบาบางบนสำนัก แค่จะยืมหินวิญญาณเล็กๆน้อยๆสักหน่อยมันยากเย็นนักหรือ ข้าอยากจะหักลดยาของพวกเขาให้หมด เมื่อถูกพากลับมายังยอดเขาที่ตนเคยมาครั้งแรก หลิวหลีก็รู้สึกเวียนหัวตาลายและหลังจากอาการตื่นตระหนกหายไปก็กลับมาหิวอีกครั้ง ดังนั้นนี่ก็เป็นฉากทิวทัศน์ที่หลิวหลีถูกพาตัวมาเป็นครั้งแรก ท่านอาจารย์หลิวหลีหิวแล้ว หลิวหลีพูดพลางใช้มือลูบท้อง ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเสวียนหัวคือรู้สึกขัดใจคำว่าหิวของศิษย์ตน ศิษย์หิวแล้ว นางต้องกินข้าวนางไม่ชอบยาปี้กู่ตาน ยาทิพย์ ท่านอาจารย์หลิวหลีรู้สึกหิวจนเหมือนจะกินวัวได้ทั้งตัว หลิวหลีพูดต่อ วัวทั้งตัว ทำให้เสวียนหัวนึกถึงอสูรชนิดหนึ่ง พละกำลังมากน่าจะเป็นเนื้อชั้นดี รอก่อน เสวียนหัวพูดจบก็หายตัวไปรอบนี้หลิวหลีไม่ได้โง่เขลารออยู่ด้านนอกเหมือนเคย เข้าไปข้างในแล้วค่อยว่ากันอุณหภูมิต่ำขนาดนี้ผู้บำเพ็ญเพียรตัวเล็กๆอย่างนางเสพสุขไม่ไหวหรอก เสวียนหัวเข้าป่าที่ใกล้ที่สุดเพื่อไปจับวัวป่าสักตัวด้วยความรวดเร็ว จากนั้นจึงให้ทางโรงครัวย่างให้ แล้วห่อกลับมาให้ศิษย์ตัวน้อย หลิวหลีนั่งนับนิ้วเสวียนหัวก็กลับมาเมื่อมองเห็นวัวที่มีขนาดใหญ่กว่านางถึงเท่าตัวก็ตกใจขึ้นมาเล็กน้อย หลิวหลีที่หิวแทบทนไม่ไหวจึงเริ่มกิน เนื้อทั้งสดและนุ่มมีแต่รสเค็มจากเกลือรสสัมผัสยังไม่ถือว่าดีนักหลิวหลีวิจารณ์ไปกินไปอย่างออกรสออกชาติ ไม่นานหลิวหลีก็กินวัวทั้งตัวหมดอย่างรวดเร็วแล้วเช็ดปาก เจ้ากินเสร็จแล้วหรือ เสวียนหัวถาม เจ้าข้าไม่หิวแล้ว หลิวหลีตอบอืม แต่ก็แค่อยู่ท้องเท่านั้นปริมาณอาหารที่กินนั้นดีขึ้นมาก เสวียนหัวขมวดคิ้วคำพูดนี้ของนางแปลว่ายังไม่อิ่ม อาหารที่เกิดขึ้นหลังจากที่ศิษย์บรรลุช่วงอย่างประหลาดหนักหนาเอาการ พูดสิว่าเหตุใดจู่ๆเจ้าถึงบรรลุช่วงอย่างกระทันหันเช่นนี้ โชคดีที่เจ้ารู้ตัวไม่เช่นนั้นเส้นชีพจรในตอนนี้ของเจ้าอาจจะเสียหายอย่างร้ายแรง เสวียนหัวพูดขึ้นอย่างจริงจัง ท่านอาจารย์ศิษย์เป็นผู้บริสุทธิ์นะเจ้าคะ ข้าแค่ออกไปเรียนรู้กับเหล่าสหายข้างนอก หลังจากกินข้าวเสร็จข้าเผลอไปเหยียบงูตัวหนึ่งโดยบังเอิญจึงต้องการล้างแค้นด้วยการทำซุปงู ใครจะรู้ว่างูตัวนั้นยังไม่ตาย ทั้งยังนอนจ้องข้าอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ ศิษย์ตกใจแทบตายหลังจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าข้าต้องบำเพ็ญเพื่อบรรลุช่วง หลิวหลีระบายความขมขื่นให้อาจารย์ฟัง เหตุใดนางถึงซวยเช่นนี้ เจ้าพูดว่าเจ้าเหยียบงูตัวหนึ่ง ดูเหมือนเสวียนหัวจะรู้แล้วว่าปัญหาอยู่ที่งูตัวนั้น เจ้าค่ะ หลิวหลีพยักหน้า ใช่แล้วดูเหมือนข้าจะทำพันธสัญญาอะไรบางอย่าง หลิวหลีคิดแล้วจึงตอบออกมา เสวียนหัวขมวดคิ้วยังขบคิดอยู่ว่ารอให้ศิษย์ของตนบรรลุช่วงอมตะก่อนแล้วจะไปหาอสูรภูตเผด็จการสักตัวมาให้ศิษย์น้อยแต่คงเป็นไปไม่ได้แล้ว เจ้าสร้างพันธสัญญากับสิ่งใด ดูเหมือนจะเป็นงูตัวนั้น หลิวหลีคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้น งูตัวหนึ่งงูจักรพรรดิเก้าเศียรนาคีเขมือบนภาหรืออาจจะเป็นงูสายเลือดชั้นสูง เสวียนหัวขบคิดไปต่างๆนานา เอาอสูรภูตของเจ้าออกมาดูหน่อย เสวียนหัวพูด ท่านอาจารย์มันพูดว่าพวกเราระดับต่ำต้อยไป ไม่พบ หลิวหลีอยากจะพูดคุยกับงูแดงตัวนั้น ผลคือมันไม่ได้อยากจะเจอหน้านาง ก็แค่งูตัวเดียวสูงส่งมาจากไหนกันเชียว ออกมา หลิวหลีโกรธจึงตวาดเสียงดังจากนั้นก็มีงูสีแดงออกมาจากร่างของหลิวหลีเห็นอาเลี่ยแสดงสีหน้ารำคาญใจ อายุก็ตั้งหลายหมื่นปีแต่ดันดื่มเลือดของอีกฝ่ายก่อน ซึ่งต่อให้พันธสัญญาจะเท่าเทียมแต่ก็ต้องฟังคำสั่งของอีกฝ่ายอยู่ดี เขาพลาดแล้ว ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง โปรดติดตามตอนต่อไป